สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สวนเราจะเขียวสด แข็งแรงก็ต้องดูแลดีๆนะจ๊ะ เนี่ย ต้องมีปุ๋ยหมักสารพัดปุ๋ย ต้องมี น้ำหมักที่คอยไล่แมลงกำจัดแมลงด้วย <coughs> เวลาลงสวนก็จะอารมณ์ดีคลายเครียด <coughs> พี่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาลนงคราน้อย ก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพง ให้พี่แต่งโอ้ยเงินไม่มี ไรนาที่ทำเวรกรรม โอ้ย ก็แกล้งบังเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทั้งปี แงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินอีกที พี่ยากจนเช่นนี้ จะรักพี่ได้ไหม พอแล้วนะ พอแค่นี้นะ <laughs> ถ้าร้องจบกลัวติดลิขสิทธิ์ นี่ น้ำส้มคั้น คือ เปลือกส้ม พืชตระกูลส้ม ทุกชนิด มะนาว ส้มโอ มะกรูดที่มีพวกน้ำมันหอมระเหย สามารถมาทำน้ำหมักไล่แมลงได้ ซึ่งมันมีหลายสูตร หลายคนก็เสาะหาข้อมูลต่างๆ ถามว่าใช้ได้ผลไหม ได้ผลนะ ไล่แมลง ไล่ไล่ไล่ แต่คือจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ มันไม่ยาก เดี๋ยวก่อน หาเก้าอี้นั่งก่อน เฒ่าแล้วไม่ค่อยอยากนั่งเลยเดี๋ยวเจ็บเข่า ปูนนี้แล้วด้วยทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มีอะไรก็ที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มคนรักการปลูกมือใหม่หัดปลูกก็เอามาแชร์กัน วิธีการนู่นนี่นี่นั่นคลิปทุกคลิปของพวกเราเกี่ยวกับการปลูกดูแล วิธีทำน้ำหมักต่างๆ มันจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่หัดปลูกในอนาคต นะจ๊ะ คือมือมาหัดปลูกอ่ะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เข้าใจไหมจ๊ะ นี่ถ้าเป็นสูตรตามสูตรที่โดยปกติที่เราทำก็คือ เปลือกส้มทุกส้มรวมกัน มะนงมะนาวได้หมดมะกรูดสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล ใส่น้ำให้ทุ่มๆเลย ใส่น้ำให้ทุ่มๆนะ หมักเอาไว้สิบห้าวันเดือนหนึ่ง แล้วทำยังไง ตักกรองเอาแต่น้ำ แล้วไปใส่ถังเนี่ย ประมาณเนี้ย เอ่อ สี่ห้าลิตร สิบลิตรก็ได้ แล้วก็คนๆแล้วก็ไปรดราดตามต้นไม้ของเรา มันจะช่วยไล่แมลงได้นะ บางชนิด เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ เพราะมันมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่แมลงเขาไม่ชอบ แต่ทีนี้ใครที่มีน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักเศษอาหารนะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาลทรายแดง ซึ่งเราก็เคยทำคลิปให้ดูแล้ว ตักนี่เลย น้ำหมักเศษอาหารมาใส่ รดราดไปแบบนี้ แล้วก็ตักน้ำหมัก อันนี้ก็มีน้ำหมักเศษอาหารอยู่ ใส่ให้เต็มๆท่วมๆ นี่ เร็วด้วย หมักได้ไวด้วย มีจุลินทรีย์อยู่แล้วช่วยย่อยสลายเขาก็จะดึงพวกสารต่างๆออกมา นี่นะ แบบนี้นะจ๊ะ แค่นี้แหละ วิธีการทำน้ำหมักไล่แมลงจากธรรมชาติ อยากให้ทุกคนที่ปลูกผักแบบปลอดสารให้ทำน้ำหมักเศษอาหารเอาไว้ น้ำหมักเศษอาหารก็เหมือนกัน เอาผักเอาอะไรมารวมกันให้ได้สามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วก็หมักใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วหมักเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือน แล้วค่อยเติมนู่นเติมนี่เติมนี่เติมนั่น เติมเศษอาหารเข้าลงไปเรื่อยๆได้ แล้วก็ตักมาใช้กรองเอาแต่น้ำหรือจะใส่ทั้งกงทั้งกาก แต่ต้องผสมน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าหมักนานๆมันจะเป็นกรด ถ้าเป็นกรดเนี่ย เอ่อ พวกต้นกล้า พวกต้นกล้าเนี่ย เขาจะยังไม่แข็งแรง เขาก็ไม่ ไม่ทนไง เขาไม่แข็งแรงจะเฉาตายซะหมด แต่ถ้าผสมน้ำลงไปเนี่ย อย่างเนี้ย เนี่ยผสมน้ำ ใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใน เอ่อ หนึ่งขวด ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ได้ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วรดราดไปบำรุงพืช บำรุงรากให้แข็งแรงด้วยนะ เนี่ยเราจะต้องรีบอัดคลิปเพราะว่าเดี๋ยวแดดมา ซึ่งเราเป็นคนที่เวลาอัดคลิปจะไม่ให้มีแสงแดดเข้ามา ไม่เช่นนั้นมันจะทำให้พืชผักเขียวๆมัน drop สีมันจะ drop ไม่เขียว เนี่ยแค่นี้เอง ส่วนในนี่ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งตัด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 นะจ๊ะ ตัด เนี่ย น้องชายจะซื้ออาหาร เวลามาอาบน้ำให้แม่นะ เขาก็จะซื้อนู่นซื้อนี่มาฝาก คือแม่อยากกินอะไรเขาจะซื้อมาแต่เครื่องปรุงพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้กิน เข้าใจป่ะ เราจะไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้ เราจะเอามาใส่ ในกระมัง เนี่ยมีพริกมีน้ำส้มพวกนี้ สามารถช่วยไล่แมลงได้ด้วยอันนี้มามงมาม่าได้หมดเลย บำรุงพืชและสามารถไล่แมลงได้บำรุงพืชที่รากแข็งแรงนะจ๊ะส่วนตัวนี้หลายคนก็ยังไม่รู้ ว่า เนี่ยสมมติ เรามีถัง อันนี้เปลือกของ เปลือกมะขาม มะขามเปรี้ยวพี่หนุ่ยให้มาเพื่อนมาที่น่ารักให้มา เนี่ยเก็บเปลือกเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปทำอะไรป่ะ น้ำหมัก ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดิน เพราะพวกนี้เขาจะมีสารแทนนิน อะไรก็แล้วแต่ที่มีสารแทนนินฝาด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 นี่คือสารแทนนิน นะ อย่างเช่นเปลือกมังคุด เปลือกเงาะ เปลือกกล้วยดิบ พวกนี้เขาจะมีสารแทนนินเอามารวมกันเลยพวกนี้สามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลเหมือนเดิมใส่น้ำให้ท่วมๆการหมักของเรานี่จะเหมือนเดิม จะเหมือนกันแต่ทีนี้ปัจจุบันนี้เราจะใช้น้ำหมักเศษอาหารเป็นตัวนำเป็นตัวหมักแล้วนะ มันจะเกิดกระบวนการหมักโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาลทรายแดงอีกต่อไป จากประสบการณ์สิบกว่าปีสามารถแชร์ได้หลายๆคนนะ มีประสบการณ์อะไรก็แชร์มาเนี่ยพอหมักได้สักประมาณสิบห้าวันมันจะมีกลิ่นฉุนมากเลยเหมือนไอ้นี่ เหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมนี่อันนี้ใช้ไปเยอะแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปอันนี้เป็นน้ำหมัก นี่ น้ำหมัก ใบมะกรูดกิ่งมะกรูดที่บ้านพี่หนุ่ยนู้นบ้านพี่หนุ่ยเขาตัดทิ้งไงเราก็ไปขอมา แล้วก็เอามาหมัก ด้วยน้ำหมักเศษอาหารอุ้ยท้องร้องด้วยน้ำหมักเศษอาหาร นะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยใส่น้ำประมาณนี้ หนึ่งกระมัง แล้วก็คนคนคนเอาเนี่ยใส่ไปอย่างนี้แล้วก็คนคน แล้วก็รดราดไปสามารถช่วยไล่แมลงได้เช่นกัน สวัสดีสาวน้อยทำสวนนี่คือกระเจี๊ยบของสาวน้อยทำสวน พวกเราแต่ละคนเฮ้ย อันนี้เห็นอ่อนๆงี้นะกระเจี๊ยบขาวนะ เขาอ่อนนะเนี่ยเห็นใหญ่ๆเงี้ย เนี่ยเขาไม่แก่นะถ้าเป็นถ้าเป็นกระเจี๊ยบขาวอันนี้เอาไว้ทำ พันธุ์เอาไว้ขยายต่อ เฮ้ ตัดกิ่งปักชำได้ด้วยหลายคนยังไม่รู้แดดเริ่มมาแล้ว หลายคนยังไม่รู้ว่ากระเจี๊ยบตัดกิ่งปักชำได้เนี่ยตัดกิ่ง ยิ่งตอนที่เขาอ่อนๆเขาโตมาอ่อนๆน่ะ เนี่ยตัดตัดใต้ข้ออย่างเงี้ยแล้วก็ทิ่มลงดินเราก็จะได้กระเจี๊ยบอีกต้นหนึ่งซึ่งสามารถติดดอกออกผลให้เหมือนบำรุงดีๆจะเหมือนเพาะจากเมล็ดนั่นแหละแต่การเพาะจากเมล็ดมันจะมีรากแก้วเขาก็จะแข็งแรงไง อันนี้ ปลูกเอาไว้ทำอะไรป่ะ แตกหน่อมาดีมากเลยนะ กล้วยเล็บมือนาง ปลูกไว้ทำปุ๋ย <laughs> ปลูกปลูกเอาไว้แล้วก็ซอยๆหั่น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 เอาไว้ทำปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ให้ต้นไม้ เพราะเขามีไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะ เวลาใส่พืชต่างๆมันจะเขียวแบบ เออหั่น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 ซอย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 ใส่ตามกระถางอ่ะพืชผักก็จะเขียวเนี่ยของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเป็นไงจ๊ะ งามมะ งาม นี่โสมไทยบำรุงร่างกายได้อย่างดี กินแล้วใครที่รู้สึกอ่อนเพลีย เราชอบเอาไปต้มจืด เด็ดใบเอาไปใส่มาม่า เนี่ย เขาเป็นดอกแล้ว ตกที่ไหนก็จะ เอ่อ เกิดที่นั่นแหละ เขามีหัวด้วยนะ โสม โสมไทยเนี่ย ศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นให้มา อืม อันนี้เป็น พริก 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 อันนี้พริก ถ้าเห็นใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นพริกขี้หนู อันนี้มีปัญหา ดู ดูเขาม้วนๆ เด็ดออกนะ นี่เด็ดออก เด็ดออกเลย เพลี้ย พวกเพลี้ยไฟอะไรแดง พวกเนี้ย เว้ย เห็นป่ะ เห็นแดดมาแล้ว แดดมาแล้ว อืม นี่ไหนแดง ไหนแดง เออ ทำไปเรื่อยๆนะทุกคน คนที่รักการปลูกก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ หวัง สี่พัน ชั่วโมงนี่ค่อนข้างยากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการหวัง สี่พัน ชั่วโมงเนี่ย มันต้องรู้วิธีด้วย พี่ยูก็ไม่ได้ให้เงินเราง่ายๆแล้ว แป๊บหนึ่ง เราไปเอา ขาตั้งกล้องมา เพื่อที่จะ มา ไอเนี่ยน้ำส้ม ไล่แมลงได้ด้วย นี่แล้วก็เทใส่แบบนี้ แล้วพวกนี้มันมีน้ำตาล น้ำตาลเป็นอาหารจุลินทรีย์ หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้นะจ๊ะ น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารจุลินทรีย์อย่างดี ไปช่วยย่อยทำเกิดกระบวนการย่อย เวลาน้ำหมักใครมีกลิ่นเหม็นๆน่ะ น้ำหมักมีกลิ่นเหม็นๆ เข้าใจไหม ถ้ามีกลิ่นเหม็นๆเนี่ยแสดงว่าจุลินทรีย์ขาดอาหารแล้ว ต้องเติมน้ำตาลทราย เติมกากน้ำตาล แล้วแต่ใครจะมีอ่ะ คือเขาต้องการ อาหาร จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็ต้องการอาหาร เนี่ยได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์กินได้ ต้นไม้ก็กินได้ เนี่ยพริกก็ช่วยไล่แมลง หยดหนึ่งน้ำสังที่ไหลหลั่งมา มันเคล้าด้วยน้ำตา ของข้าที่ไหล ร่วงริน เดี๋ยวก่อน แทนน้ำถ้อยมาร้อยให้พรจนสิ้น เพื่อฝากรอยทวินเหมือนถิ่นเคยรัก เคยชื่น เดี๋ยวเราจะบอกเคล็ดลับ เคล็ดไม่ลับ Good morning ป๊าป๊าเรา Good morning ได้ยินไหมจ๊ะ ป๊าป๊าได้ยินเสียงเพราะเราหลบอยู่ในหลืบ อันนี้นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะบอกให้ ตัวนี้แหละที่จะทำให้ต้นไม้งามงาม เพราะมีโซดงโซเดียมเกลือ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวจะบอกสมมติ อืม นี่นะ นี่ เชื่อหรือเปล่าว่าต้นไม้งามมากเลย เนี่ย แต่ส่วนมากเขาก็จะกินกันโดยที่เขาไม่รู้ใช่ป่ะเขา เขาปรุงกัน ใช่ เมื่อคืนไฟดับสองเพราะว่าแอร์มันตัด แอร์มันทิปอ่ะ ป๊าป๊าเอาไปแลกโฮมโปรหน่อย เอาไปแลกกับโฮมโปรหน่อย อืม พอดีแอร์เครื่องเครื่องเก่าไงแล้วมันพอเปิดแล้วมัน ทิปสองรอบ นี่นะ แบบนี้แล้วรดราดต้นไม้ ทุกเจ็ดวัน แล้วให้คอยสังเกตดีๆนะ ว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะเขาจะงามมาก เออ สามวันเจ็ดวัน ให้ให้สังเกตดีๆ นะ เครื่องปรุงมาม่าเนี่ยแหละ ปุ๋ยชั้นดี <laughs> ปู้ นะ เคล็ดไม่ลับ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยเหลือเขาก็จะกินกันน่ะใช่ไหมมาม่าเนี่ยส่วนมากเราไม่ค่อยกินเครื่องปรุงของมาม่า พวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยกินเครื่องปรุงปรุงเองไงมันก็เหลือไง วันไหนอยากกินมาม่าก็เออกินแต่ไม่ใช้เครื่องปรุง นี่ได้หมด ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่น้ำปลงน้ำปลาได้หมด เอาเป็นว่าเครื่องปรุงที่อยู่ในครัว สามารถมา เอามาทำปุ๋ยได้หมดแหละ อะไรที่มันหมดอายุ เครื่องปรุงหมดอายุ อย่าทิ้งเด็ดขาดนะสำหรับคนรักการปลูกเนี่ย ปุ๋ยชั้นดีเลยนะเนี่ย อืม นี่น้ำส้มน้ำส้มสายชูนี่ช่วย ไล่แมลง เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน นี่ ชีวิตพวกเรา มันต้องดำเนินต่อไป นะ ชีวิตเกิดมามันต้องดิ้นรน คนที่เขามีเงินมีทองมีกิจการใหญ่โต เขาก็ต้องดิ้นรน เพราะเขาเลี้ยงอีก หลายร้อยชีวิต กิจการจะต้อง อยู่ให้รอด กิจการไหนที่มีลูกหลาน เอ่อ รับมรดกมรดกตกทอด ไอ้นั่นก็โอเค เขาก็จะยังดำเนินธุรกิจของเขาได้ ส่วนใครก็แล้วแต่ที่ ไม่มี ไม่มี เอ่อ ญาติพี่น้องลูกหลานมารับช่วง มันก็ต้องหยุดไป คือหมดอายุขัยไปพร้อมกันกับกิจการ ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดี สุขภาพร่างกายของพวกเราเนี่ย มันสำคัญมากเลย สำคัญที่สุด ชีวิตพวกเราเนี่ย ถึงเวลานะ มันก็ต้องเกิด เกิดแก่เจ็บตายท่องไว้ ท่องไว้นะ เกิดแก่เจ็บตายท่องไว้ มันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว เหมือนเราทำช่อง YouTube เราก็ทำไปในช่วงที่เรามี แรงมีกำลัง หลายคนเลิกทำช่องไปเยอะแล้ว จะด้วยสุขภาพร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะไม่มีเวลา ก็เลิกกันไปเยอะ อีกอย่างพี่ยูมันก็ไม่นี่ด้วย มันเหมือนไม่ support support คนที่เขาพยายามตั้งใจทำคอนเทนต์ต่างๆ ช่องใหญ่ๆเลิกทำไปตั้งเยอะ ช่องของคนต่างประเทศ หยุดเลย คลิปเขาหยุดไปเลย มันจะเอาใจแต่กลุ่มคนที่ยิง ad จ่ายเงินยิง ad มันใช้เงินต่อเงิน แต่ตอนนี้เขาก็รู้ทันแล้ว บางทีการแบ่งรายได้ มันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรม ซึ่งเราก็บอกว่าจะมีคนเข้ามา แม่ ได้เงินมา ฟรีๆยังจะมาบ่นอีก เราเคยพูดไปแล้วใช่ไหม มันไม่ฟรีนะพวกเราทำงานให้มัน พวกเราเนี่ยทำงานให้มันตลอด แล้วการแบ่งรายได้ให้กับพวกเรา มันไม่ ยุติธรรมหรอก พวกเราทำงานเนี่ย ค่านงค่าเน็ต อย่างเนี้ยทำช่อง YouTube เพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ ใช่ป่ะ พอเราลงคลิปปุ๊บ มันก็เอาโฆษณามาลง อืม เอาโฆษณามาลง มันก็ได้ รายได้จากสปอนเซอร์ ใช่ไหม แล้ว เราก็ไม่มีใครรู้หรอกว่า สปอนเซอร์จ่ายให้ YouTube เท่าไหร่ แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีใครอีกอะที่จะบอก ได้ว่า YouTube จ่ายให้พวกเรากี่เปอร์เซ็นต์ ให้สังเกตดีๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน นะ พฤศจิกายน ที่ผ่านมาปีที่แล้ว เขาจะบอกแจ้ง แจ้งอีเมล แจ้งมาให้พวก เอ่อ ครีเอเตอร์ เดี๋ยวก่อนหาก่อน มันจะมีอีเมลแจ้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนทุกคนเห็นแล้ว ว่า เอ่อมันจะแบ่งรายได้ให้เราเพิ่มมากขึ้น จะเพิ่มมากขึ้นแล้วหลังจากที่มันแจ้งมาในเดือน เดือนพฤศจิกาเหรียญขึ้น อย่างที่มันว่าไว้ อย่างที่พี่ยูเขาว่าไว้ใช่ไหมนั่นแหละ แต่พอมีเหรียญขึ้นดีๆดีๆของเราในสามช่องนี้ขึ้นมาดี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 พอสักพักผ่านไปไม่นานหรอก เหรียญเลิกลดลง ลดลงเรื่อยๆ หมายความว่าไง หมายความว่ามันเข้าไปแก้ไขอัลกอริทึมไง เข้าใจใช่ไหมเออ นี่ ที่มันบอกว่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่า ภายในปีนี้เราจะปรับปรุงการควบคุมโฆษณาใน YouTube Studio เพื่อนำแนวทางปฏิบัติแนะนำมาปรับใช้ในวงกว้างมากขึ้นและเพิ่มรายได้ให้แก่ครีเอเตอร์ เห็นคำนี้ไหมเห็นคำนี้ไหมและเพิ่มรายได้ให้แก่ครีเอเตอร์ใช่ มันรักษาสัญญามากเลยในช่วงระหว่างที่มันบอกเราอะช่วงนั้นแหละที่เหรียญขึ้นดี พอเหรียญขึ้นดีปุ๊บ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 โอ้ช่วงนั้นทั้งสามช่องก็ขึ้นเหรียญขึ้นมาดีดีพอดีได้ไม่เท่าไหร่เหรียญลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเท่ากับอะไร เท่ากับมันกระตุ้นโน้มน้าวให้พวกเราลงขยันลงคลิป เข้าใจใช่ไหมกระตุ้นให้พวกเราขยันลงคลิป เอาเหรียญมาล่อ เอาเหรียญมาจูงใจโน้มน้าว คือสร้างแรงจูงใจให้กับพวกเรา ให้ขยันให้ขยันลงคลิป หลายช่องช่องใหญ่ๆถูกทิ้งไว้กลางทางเรียบร้อยแล้ว YouTube ไม่สนใจเลยนะเขาถึงได้ไอช่องที่คนตามเป็นหลายๆล้านน่ะมันเลิกทำช่องเพราะเพราะอะไร เห็นนะที่มีคนอัดคลิปมาบอกอ่ะแล้วก็มีหลายช่องมากตอนนี้ถ้าเปิดเปิดไปหลายๆช่องหยุดทำคลิป เพราะพี่ YouTube มันทำแบบนี้แหละเนี่ยถ้าหยุดทำคลิปไม่มีคลิปลงมันก็ไม่มีรายได้โอ้ยแดดมาแล้วป๊าป๊าไปไหนแต่เช้าฮะไปได้ก๊อฟ
ตี ตีกอล์ฟ
อืม อืม โอเค ป้าเอาโฮอินวันมาให้ได้นะ เดี๋ยวบ่นก่อน บ่นพี่ยูก่อน คนที่ติดตาม หลายคนจะเห็นว่าช่องที่ติดตามเป็นหลายๆล้านน่ะ เขาหยุดทำช่อง หลายคนทำไมถึงต้องเลิกอ่ะ มันไม่คุ้มกับที่เขาจะออกไป เขาเขามีอะไร มีทีมงาน เขาต้องหาเงินรายได้มันจะเอามาจ่ายทีมงานใช่ป่ะ จ่ายทีมงานที่ต้องออกไปนู่นออกไปนี่ มีทีมงานตัดต่อ มีทีมงานโปรโมท มีอะไรสารพัดที่จะมีเอารายได้จากตรงนี้ เพื่อที่ไปจ่ายให้พวกทีมงาน แล้ว YouTube มันไม่จ่าย มันไม่ไม่ให้เงินเขาแล้วอ่ะ ให้ก็ให้นิดเดียวให้น้อยอ่ะ แล้วเขาจะมาทำทำไมอ่ะ ใช่ป่ะ มันก็จะเอาใจแต่กลุ่มคนที่ยิงแอดเท่านั้นเอง หมายถึงจ่ายเงินค่าโฆษณาใช่ป่ะ ยิงแอด เหมือนได้กลิ่นไหม้ที่ไหน เนี่ย เราถึงบอกว่าพยายามอย่าหลงมายาโซเชียล อย่างเช่น เอ่อ ช่องที่ เอ่อ เป็นกูรูเรื่อง YouTube หลายๆช่อง เขาก็ยังสร้างคอนเทนต์เพื่อสร้างแรงจูงใจปลุกใจ ทั้งๆที่มันทำไม่ได้แล้วอะ แล้วแต่ละคอนเทนต์น่ะ ของพวกเรานี่ยังดีที่เป็นช่องเจาะกลุ่ม ที่ซับที่ได้มาส่วนมากจะเป็นคนรักการปลูกทั้งนั้นนะ คือมันต้องพูดความจริงกันได้แล้ว พูดเรื่องจริง กูรูพยายามอย่าสร้างคอนเทนต์ สร้างแรงจูงใจเพื่อเรียกยอดวิวสิ ถ้ามันจะทำจริงๆอ่ะมันตอนเนี้ยใครๆก็รู้ว่ามันทำไม่ได้อ่ะมันเงินมันถูกลดเหรียญลงไปทุกวันทุกวัน แล้วคิดดูดิ สองพัน กว่าคลิป มันไม่คิดเงินให้ทั้งที่ยอดวิวไอ้ย้อนหลังของเราในอดีตมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แต่มันไม่คิดเงินให้พวกเรานะ มันคิดให้แต่แต่ที่คลิปที่ลงใหม่ๆ เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้มากด้วย เท่ากับว่าอะไร มันเข้าไปแก้ไขอัลกอริทึมเพื่อที่มันจะแบ่งรายได้ระหว่างตัวมันเองกับกับสปอนเซอร์ใช่ไหม อันนี้พอเดาได้ เนื่องจากเราเรียนการตลาด จบการตลาดมาโดยเฉพาะเราก็จะพอมองออก คือ demand supply ตอนนี้ บอกได้เลยว่า YouTube แบ่งเหรียญให้พวกเราน้อยมาก เขาถึงได้เลิกทำช่องกัน แล้วไปแต่คนไหนที่มีสินค้าในมือบริการในมือ เขาก็ยังขายได้อยู่ ขายสินค้าได้อย่างปกติ ดีด้วย ถ้ามีแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มให้สมัครไปหมดเลย สมัครแล้วก็น่ะแฝงแฝงขายสินค้าบริการได้เลย เข้าใจใช่ไหม ไม่ต้องบ่นบ่นให้ฟังเนี่ยหลายคนอาจจะแบบโอ้โหพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงแต่พอผ่าน สี่พัน ชั่วโมงเงินก็ได้น้อยอยู่ดี อย่าลืมว่าพวกเราถ้าไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ เรา เหนื่อย จริงๆ เพราะฉะนั้นหาสินค้ามาขาย จะดีกว่า อันนี้เป็นข้อที่สำหรับ ทำช่อง YouTube มา ห้าหก ปีเนี่ย ถึงแม้จะได้เงินรวมกันสามช่องเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ติดโควิด เรามาทำ ทำเอ่อช่องเริ่มทำช่องตอน เริ่มพฤษภาตุลาโควิดเข้า เริ่มตุลาใช่ไหมธันวา โควิดเข้าและยาวมาตั้งหลายปีไม่งั้นก็ได้หลายแสนแล้ว ใช่ป่ะไม่งั้นก็ได้หลายแสนแล้วล่ะ อันนี้ ปัจจุบันกับ ในอดีตการจ่ายรายได้จากพี่ YouTube กับปัจจุบัน ห่างกันราวฟ้ากับเหวอ่ะ จะบอกให้ เพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ เอ่อไม่ คือถ้าเรารักการปลูกเราก็ลงคลิปไปเรื่อยๆเผื่อวันใดวันหนึ่งสักวันหนึ่ง พี่ยูมันอาจจะเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นี่นั่นบ้างแต่เรื่อง รายรับ ต้องหากินกันเองนะจ๊ะ <laughs> เพราะเราต้องหากินกันเองนะจ๊ะ อืม เข้าใจใช่ไหมขอให้มีสินค้าในมือเถอะ มันพยายามจะให้เราสมัคร YouTube Premium อะไรแบบนี้อันนั้นมันก็ต้องการเก็บค่าเช่าพื้นที่เซิร์ฟเวอร์ของพวกมันนั่นแหละเข้าใจใช่ไหม เราไม่เคยสมัคร ไม่เคยอะไรทั้งนั้นมันพยายามให้พวกเราหา หาเงินเองด้วยการเพิ่มปุ่มสมัครเพื่อให้สมาชิกมานู่นนี่นี่นั่น ให้เพิ่ม Super Thanks Super Thanks Super Chat อะไรเงี้ย ส่งดวงส่งดาว แล้วก็แพลตฟอร์ม TikTok อะไรหลายๆอย่าง หา สร้างรายได้ยากมากถ้าไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์เข้าใจไหมถ้าเป็นบุคคลธรรมดา หลายคนต้องยิง ad มีเงินเนี่ยยิง ad เพื่อแลกเงิน โอ้โหยาวเลยหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย สุขภาพมาอันดับหนึ่งตอนนี้เราก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะจ๊ะแล้วก็ดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย บั้นปลายชีวิตจะมีความสุข แค่นี้นะ